เอ้า อันนี้รถใครอ่ะ ครับ สวัสดีครับ โอ้ อันนี้รถของใครนี่ เวฟ 125 ไอ ของเสี่ยมิมแน่นอนเลย อ่ะ นนท์ก็จอด อ่ะ จะสามใบปัดทำอะไร อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ โอ้ เขายกหาง ยกหางขึ้น สงสัยจะไปย้ายเหล็ก ย้ายเหล็ก ยกเหล็ก
รู้ได้ไง
<laughs> แค่สงสัย แค่ผมสงสัย
นอนอยู่แต่บ้านก็รู้เรื่อง
เขาดูคลิป
แจ๋ว ถ้าผมไม่ดูคลิปผมจะรู้เหรอ
แน่นอน เอ้
เนี่ยครับ
ฮัลโหล
วันนี้
ว่ายังไงเทพ
ก็จะไปย้ายเหล็ก
เห็นไหม
ย้ายเหล็ก เอาไปส่ง
ก็ได้รถ
ไซต์งานก่อสร้าง ผมเห็นมอไซค์มา สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม เป็นยังไงบ้าง กับเกษตรพอเพียง
ตอนนี้ก็ถั่วออกดอกแล้วครับ
ฮะ
ยังไม่เจอ
ถั่วออกดอกแล้ว
ไอตอนที่ผมถามอ่ะ ว่า <laughs> เอ๊ะ อยากจะเป็นดารา เดินตัดหน้ากล้อง ไอตอนที่ผมถามนะ บอกผมว่าปลูกลำไยกับทุเรียน แล้ววันนี้ผมถามทำไมมาเปลี่ยนคำตอบว่าถั่วกำลังออก <laughs> คุณปลูกถั่วดินหรือปลูกถั่วฝักยาว
ถั่วดำ
<laughs> ขอสักครั้งได้ไหม
ชอบถั่วดำ
ถั่วดำ อ่ะ สนุกเฮฮาปาร์ตี้หัวเราะกันไปครับผม อย่าไปซีเรียสกับเรื่องดราม่า
ครับ
เราก็คุยกันครับผม คุยกันหัวเราะ
ดราม่าไปได้
เดี๋ยวผมจะ
จะอะไร
จัดงานรวมพลคนยูทูบเบอร์
แน่นอนเลย
ผมจะเอาแบบช่องใหญ่ๆ มาชนกันเลย
ผมจะจัดให้ใหญ่ ใส่ใหญ่เลยเหรอ
ไม่ คือผมจะ คือครั้งที่หนึ่งนี่ ผมจะเชิญไม่เยอะ
นี่ว่าประธาน
ไม่ มีคนเขาว่าจะทำอยู่ แล้วผมจะเอาแบบเสี่ยติน แล้วก็เฉพาะแต่ละแวกบ้านกรวดเราก่อนอะ
ถ้าเอาช่องใหญ่ๆ นี่ มิ้มล้อเหล็กก็ตกแล้วเอาไหม
ไม่ เสี่ยมิมก็ไป
อ๋อ ช่อง
แล้ว ใหญ่ๆ แล้วผมก็จะ ไอ จ้างอะไรนะ
โคโยตี้ป่ะ
จ้างโคโยตี้มารินเหล้าให้รินเบียร์ให้
โอ้กำ เจ๊งเลย
แล้วก็จะเก็บ
หัวละ5,000
ไม่คนละพันพอ
โอ้โห มันจะคุ้มค่าจ่ายค่าโคโยตี้ไหม
เอ้าโคโยตี้ก็1,500แล้ว
อ๋อ ต่อคนนะ
ต่อคนอ่ะแล้วเอามา3คนก็ตกไปเท่าไหร่ใช่ไหม ก็เซมิมก็1,100ติติน1,100ผม 1,100
ไม่ช่องไม่ดังไม่ต้องเสียตังค์
ไม่ได
ยอด sub ไม่ถึงแสนไม่ต้องเสียตังค์
้ ไม่ได้ไม่ได้ผมยอดทับแค่ไม่เท่าไรเองยอด sub แค่ไม่เท่าไรเอง
ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้กำลังศึกษากำลังว่า
วางแผนอยู่ใช่ไหม
วางแผนอยู่
มันพอได้กำไรไหมล่ะ
ไม่มีทุนไม่มีกำไร
โอ้ดอกแบตเรา ดอกแบตเลย
เราแค่ เอา คนกันเองไปรวมกันก่อน
ไม่ถ้าทำมันต้องได้กำไรถ้าทำไม่ได้
ไม่มันไม่มีกำไร
ถ้าทำไม่ได้จะทำทำไม
จะมีกำไรที่ไหนละเบียร์รีเจนซี่อะไรแบบเนี้ย
ต้องมีกำไร ไม่
คือกินแบบของดีๆไปเลยอ่ะกับแกล้มอ่ะ
ถ้าทำแล้วไม่มีกำไรผมไม่เห็นด้วยผมไม่ทำด้วย
นี่ก็บอกว่าไม่เอากำไรคุณก็ยัดเยียดให้ผมเอากำไร <laughs> คนเนี่ยทำไมชอบเถียงกับผม
เอาหน้าไม่ได้
เอาไม่ได้ต้องกำไรหน้า
โอ้ คืออย่างนี้คือเราจะจัดเฉพาะบ้านเราปุ๊บพอเราจัดครั้งที่สองที่เราก็ใช่ไหมเราก็เอาจากคนไกลมาเลยนะเอามารวมกันเลย
คนไกลมีไหมคนไกล
มีเซตินเขารู้จักเยอะแยะ
นี่
ยูทูบเบอร์จาก อะไร อะไรแล้วแต่ใครเขาอยากมา
อ๋อ
คือเราจะมาแล้วเราก็จะทำแบบนั่นนะ
เราจะมาสังสรรค์กัน
ที่ไหนพี่ทำที่ไหน
กำลังจะหาสถานที่อยู่ตอนนี้คือเราต้องวางแผนแบบเนิ่นๆก่อน
เทพนครเลยไหม เทพนครเลย มีอ่างด้วย
คือ บางทีก็อาจจะ เนี่ยรีสอร์ทเนี่ย
ใช่ไหม
ของไออะไรชัยชัยตรงนี้
ไหนศักดิ์ชัยรีสอร์ทนะ
ใช่ไหม
ตกปลานะ
นั่นแหละตกปลา fishing เนี่ยนะ
อ๋อเอาอย่างนั้นเลย
เราจะไปแล้วก็คือใครอยากจะ
ร
ควงโคโยตี้ต่อก็
วมตัวยูทูบเบอร์ดัง
โอ้ยากอยู่พี่ถ้าพี่พูดอย่างนั้นอ่ะ
ครับ ฮะ
ยากยาก
3 คนเอง <laughs> คนไปตั้งเป็น10จะเอา10เลยบอก
จบชีวิตแล้วถ้าพูดถึง
โคโยตี้
โคโยตี้อ่ะ
แค่คิดก็ผิดแล้วใช่ไหม
ไม่คิดว่าผิดแล้ว
แค่
จบ
ไอ้
คิดก็ไม่มีสิทธิ์ได้จัดแหละ
คือเราแค่นั่งจับแก้วอ่ะแล้วเขาก็จะเดินมารินให้เรากินอ่ะ
เราแน่ใจไหมว่าเราจับแก้วอย่างเดียว
ไม่ห้าม <laughs> อะไรโอ้ยยูทูบเบอร์มีแต่กระดอนนี่พูดยากจริงๆเลย <laughs> นะเดี๋ยวยังไง
ครับครับเอาตามที่
ต้องแบบนั้นไหมฮะ
ป๋าชายสะดวกนะครับ
เดี๋ยวต้องทำหนังสือไหม
หนังสือไม่ต้องทำครับเพราะมีแล้ว
ไม่ไอทำแบบจดหมายแล้วก็เขียนชื่อว่ามิมเรียนเชิญมิมล้อเหล็กอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ใช่ไหม
ใส่แบต
ต้องไหมผมขอคำปรึกษาหน่อย
ได้ครับต้องทำครับ
ใส่แบตยัง
ต้องทำใช่ไหมอย่างนั้นผมจะเหมือนกับเราไปงานแต่งงานบวชเนาะ อันนี้ครับก็
เดี๋ยวติดมอไซค์ให้หนึ่งคัน
โอ้ยจน
ให้มันรอบคันให้มันเวลาคนส่งไฟมา
ไม่มีที่ติดแล้ว เอาโอ้ ทำไฟท้ายใหม่ต่อไฟท้ายใหม่ อันนี้ครับ ก็ ใส่บันไดครับที่ FC บอกว่าถ้ายกบันไดใส่แล้วก็เหล็กมันก็จะได้ไม่ลากดินนี่ครับผม ทำตามแล้วนะครับ ก็ทำตาม FC บอก ตาม FC ว่า เอาบันไดใส่ยกใส่นี้สบายเลยทีนี้ไม่ต้องแบบ มัดท้าย มัด หน้ามัดหลัง
ชายโดนอีกแล้ว นะ มาอ่านคอมเมนต์หน่อยสิ
ไม่ต้องสนใจ
หลานชายโดนอีกแล้ว
อันนี้ครับก็ โอ้ ก็ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆก็
ทำไมเสียงมัน
ความคิดเขา วิว
หลานชายโดนอีกแล้วมาดูเร็ว
ความ สนุกเฮฮาปาร์ตี้ไปไม่ต้องอะไร
หลานชาย มาดูโดนอีกแล้ว
เย้อ่านมา อ่านมาเลย
ไม่
เออ
โดนอีกแล้วนี่ โอ้ ใช้คำมันนี่มากเลยอ่ะมาดู
นั่นแหละ จะใช้คำแบบ นั่นเลยแหละอ่ะ
หลานชายโดนอีกแล้ว ชายบ้านนานี่
แต้มติดเลยป่ะแล้วก็เจียแล้วก็ตัดออกป่ะ
แน่นอน
อ๋อครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรครับก็มาเล่นกับทีมงานโทนหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับ